ข้าวคลุกกับน้ำปลานี่
เดี๋ยวอย่าพึ่งอ่ะอันนี้ก่อนก็ได้อ่ะ
อันนี้เขาให้กินแบบนี้ แต่ส้มว่ามันหวานอะ ขออะแดปนิดนึงได้ปะ
อ่ะอันนี้คือชอบหวานแต่ลืมมะละกอดิ
เขาต้องมาทีหลัง
มะละกอต้องกินเยอะๆเลยเขาบอก เนี่ย
ด้วยความมันของมะละกอ คือ
นี่ต่อไป กุ้งอันนี้กุ้งนะ กุ้งทอดกระเทียมใช่ไหม
อืม ไม่ไม่ใช่กุ้งทอดกุ้ง
เอ้ยกุ้งทอดเกลือ
กุ้งคั่วเกลือ
กุ้งคั่วเกลือน้ำแซ่บมาก
น้ำเค็มดีอร่อย เด็กกินได้อร่อย
นี่ เด็กๆกินได้นะมันไม่ได้เค็มจนแบบโอ้โหเค็มจี นี่คลุกกับข้าว กุ้งด้วยอ่ะ โหกุ้งยังอุตส่าห์มี นี่ นี่
อืมบอกเลยไฮไลท์ตัวนี้
อืม อันนี้คืออะไร
แกงพริกนก บอกเลยตัวนี้เด็ด โห
ปลาสดมาก
ฟิน
น้ำพริก เด็ดมาก
อื้อหืออันนี้คือไข่ปูจะหมดแล้ว
ไหนยำไข่ปู
ดูไข่ปู
อันนี้ก็แซ่บมาก
โหบอกเลย
อันนี้บรรยากาศร้านนะคะ
เด็ด
วิวหลักล้านราคาหลักร้อยค่ะ